เปลวเพลิงลุกโชติช่วงอยู่กลางค่ายผู้ชุมนุมในกรุงเคียฟเมื่อค่ำวันอังคารที่ผ่านมาเพราะกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบจลาจลบุกเข้าสลายการชุมนุมเพื่อขอคืนพื้นที่จึงเกิดปะทะกับผู้ชุมนุมประท้วงกลายเป็นวันแห่งความรุนแรงที่สุดในรอบสามเดือนของการชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลยูเครนของประธานาธิบดีวิกเตอร์ยานูโควิชมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสิบเอ็ดศพก่อให้เกิดกระแสเรียกร้องไปทั่วยุโรปให้ยูเครนยุติใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมซึ่งมีเพียงก้อนหินพลุและระเบิดเพลิงเป็นอาวุธต่อสู้กับตำรวจปราบจลาจลซึ่งมีทั้งรถหุ้มเกราะเป็นกองหนุนระเบิดควันและรถฉีดน้ำเพื่อสลายการชุมนุมนอกจากนั้นประธานาธิบดีวิกเตอร์ยานูโควิชยังยืนกรานว่าจะต้องเดินหน้าขอคืนพื้นที่ต่อไปและขอให้ผู้ชุมนุมถอนตัวกลับบ้านไปเท่านั้น นายดีดีฮัมซาหัวหน้าสำนักงานกู้ภัยบนเกาะบาหลีของอินโดนีเซียได้เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยรับแจ้งเหตุพบศพนักท่องเที่ยวหญิงชาวญี่ปุ่นอยู่ในชุดนักดำน้ำลอยขึ้นมานอกชายฝั่งเกาะบาหลีจึงได้นำตัวไปเก็บไว้ที่ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลในเมืองเพื่อรอการตรวจพิสูจน์ศพต่อไปทั้งนี้นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเจ็ดคนเป็นผู้หญิงทั้งหมดหายตัวไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาขณะลงไปดำน้ำนอกชายฝั่งเกาะบาหลีทำให้ต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยออกค้นหาครั้งใหญ่จนกระทั่งมาพบตัวนักท่องเที่ยวหญิงชาวญี่ปุ่นห้ารายเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาบนเนินหินนอกฝั่งในสภาพปลอดภัยดีและไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดแต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยังคงค้นหานักท่องเที่ยวที่เหลืออีกหนึ่งราย ตำรวจรัสเซียจับกุมสมาชิกสองคนของวงดนตรีที่มีชื่อเสียงของรัสเซียวงพุสซี่ไรออทที่เมืองโซชีสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวในขณะนี้โดยนำตัวไปสอบปากคำอยู่นานหลายชั่วโมงก่อนที่จะปล่อยตัวออกมาในที่สุดโดยตำรวจอ้างว่าที่จับก็เพราะมีการกล่าวหาว่าพวกเธอขโมยของจากโรงแรมที่พักในเมืองโซชีริมฝั่งทะเลดำของรัสเซียสมาชิกวงพุสซี่ไรออทสองคนนี้ประกอบไปด้วยนาเดสฮาดาโทโลคอนนิโควาและมาเรียอโยคินาสองคนนี้เคยได้รับการนิรโทษกรรมและปล่อยตัวออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วหลังจากเคยเข้าไปสร้างความวุ่นวายร้องเพลงในวิหารเก่าแก่ในกรุงมอสโกเลยถูกจับข้อหากระทำตัวอันเป็นอันธพาลและศาลตัดสินจำคุกสองปี หน่วยตำรวจฮอกของแอฟริกาใต้จะทำการติดตามไล่ล่าผู้อยู่เบื้องหลังการลอบเข้าไปขุดในเหมืองทองอย่างผิดกฎหมายหลังพบคนงานเหมืองสองคนกลายเป็นศพและนำตัวขึ้นมาได้จากเหมืองทองร้างทางตะวันออกของเมืองโจฮันเนสเบิร์กซึ่งมีคนงานเหมืองหลายสิบคนติดอยู่ในข้างในเหมืองร้างตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับสองศพนี้ที่พบยังไม่ได้ทราบว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรและเสียชีวิตมานานแค่ไหนแล้วส่วนที่ช่วยเหลือขึ้นมาได้ก่อนหน้านี้มี ยี่สิบห้า คนทั้งหมดถูกจับกุมและส่งฟ้องศาลซึ่งก็อาจถูกลงโทษปรับและถึงขั้นติดคุกทั้งหมดเป็นชายอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดและไม่มีเอกสารการเข้าเมือง จากภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอาจดูเหมือนอะไรสักอย่างจากหนังต้นทุนต่ำแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือหุ่นยนต์สูง แปด ฟุตที่ตั้งอยู่ในใจกลางกรุงคินชาซาเมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกที่ช่วยจัดระเบียบด้านการจราจรไม่ให้เกิดความวุ่นวายโดยนำมาใช้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วเพื่อดูแลด้านการจราจรและน่าแปลกใจมากที่มันทำงานได้ผลและที่สำคัญได้รับความนิยมด้วยผู้สร้างมันขึ้นมาก็คือสมาคมเทคโนโลยีสตรีมีแนวคิดที่จะผลิตออกมาขายตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเพื่อจำหน่ายไปต่างประเทศเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์วัสดุทำจากอลูมิเนียมทนได้ทุกสภาพอากาศและติดตั้งกล้องวงจรปิด